สวัสดีเช้าวันที่ 18 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 นะคะว่าเมื่อนี้กะมาอยู่หม่องเก่าจ้า สวนน้อยค่ะ เกษตรพอเพียงเมื่อนี้เราสิมาทำการลงหัวหอมหัวกระเทียมนะคะ เมื่อนั้นเขาอันเผาเนาะเผาไปแล้วเห็นไหมฟางเผาฟางเผาอัน ขี้งัวไปแล้วนะคะ นี่หัวหอมนะคะ โอ้ยงอกแล้วตัวนี้ หัวหอม มันกระเทียมโอ้ยเหงื่อไงมาทางนี้ เข้าตาข่อย อันนี้แล้วก็ อันนี้อีหยังนี่ ปรับหน้าดินบ่แม่ ปรับหน้าดินโคเลโคเลนะคะ
เข้ากัน
คนเนี่ยมันเข้ากัน สูตรของเราเราว่าหัวใหญ่เท่ากำปั้นเด้อทุกคนถ้าเบิ่งเด้อผู้ใดสิติดตามเบิ่งนะ หัวใหญ่เท่ากำปั้นอีหลีบ่นะคะอย่าให้เราตัวใดเด้อทุกคนต้องถาเบิ่ง บ่เราปลูก
แล้วปลูก บัดนี้ที่มันติดกันหั่น มันสิเป็นสองยอดเด้ กระเทียมหั่น
หมายถึงกีบกระเทียมอย่าให้ติดกัน
กีบมันสิติดกันมันสิเป็นสองยอดพอดีนะ
ถ้ากีบ
ฉีกออกเลย
บ่สีก มันก็เลยเป็นสองยอด
มันเป็นสองยอดสอง
นั่นต้องสีกออกให้มันเป็น
ยอดเดียว
กีบไผกีบมัน
กีบไผกีบมัน ฉันกีบน้อยหลายเขาก็เอาไปก่อนเขาเอาแต่กีบใหญ่ไปก่อนมันเหลือบ่เกือบบ่พอเขาก็เอากีบน้อยใส่
ญี่ปุ่นอย่างว่องเลย
เฮ็ดให้มันซื้อมันตรงที่เด้อ หาแถวไว้
เอ้ย
สี่บ่ได้สี่บ่แม่กะบ่ถือ
ถ้าหนามันกว้างขึ้นมันก็เกือบหัก
บ่ละสามตัวหันไม่เฮ็ดเอ้ยสี่เป็นบ่
สี่แล้วนี่
เออเอาเฮ็ดให้มันได้ ห้าแล้วแต่มันสิไปฮอดใส่สี่สามสี่สี่ห้าไป กีบให้ก่อน มันเป็นแต่สุกกีบน้อยก็สิได้ใส่ เพียนเอามันก็หัวใหญ่ดอก ของเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นก็หัวมันบ่ใหญ่เพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ใส่ปุ๋ยเนี่ย สิห้องพื้นเอา
มันจะไม่ได้ปุ๋ยห้องพื้นไม้จังเลย
เทคนิคของมันนี่ล่ะ
รู้ว่าถ้าฟังเทคนิคอธิบายด้วย ผู้ใดก็ได้
ใส่กันหน่อยแม่เป็นน้ำใส่ได้
ไง
เข้าบ่ได้ยากหลายอย่าง
บ่ฮ้อนตัวหอม ฮ้อนแฮงฮ้อนแฮงพระอาทิตย์บ่ได้สงสารข่อยเลยพุ่น มาเช้าก็บ่ได้เวียกหลายค่ะ มาสวยก็ฮ้อนแม่ว่ะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการใส่ปุ๋ย เอ้ย ใส่ฝุ่นนะจ๊ะ ปลูกไปแล้ว2นาน กระเทียมนะคะ ตอนแรกว่าจะปลูกนานเดียวพอดีว่าอันหัวกระเทียมเขามันหลายเนาะเขาก็เลยปลูกเป็น2นานนะคะหอมบัวหั่นสิได้ขุดนานเพิ่มก็สิพอดีกับ หัวที่เขาเตรียมมา
เหลือก็ขุดปลูกอีก
แต่ว่าแม่ว่าดิน แม่แล้วว่าดินแก่นคือหัวผีหลอกเนี่ย <laughs> มันได้ที่ปลูกที่ขุดได้
เหลือก็ขุดปลูกอีก มันหมดพุ่นละ ที่หลอก
เนี่ย มันหลายเนาะแนวมันหลายบัดนี้อันดินเขาละแก่นคือหัวผีหลอกนี่เนาะตั้งแต่สิขุดไว้ <laughs> ผู้ใดว่ามาขุดซอยกันเด้อจ้ะ นี่ค่ะเขาก็ใส่ปุ๋ยเนาะใส่ปุ๋ย ใส่ฝุ่นนั่นแหละใส่ฝุ่นขี้งัว เขาปลูก
ปลูกปลูกปลูก
ปลูกหน้ามัน ก็จะปลูกพันธุ์นั่นแหละเวลาฮ้อน ปลูกผักฮ้อนว่านเม็ดเขาก็ต้องกบด้วย ฝุ่นขี้ฝุ่นเนาะ
ผสมขี้แกบ
ผสมขี้แกบน้ำเอา แล้วก็สิมีฝุ่น แล้วก็ขี้แกบ ผสมกันนะเขาแลกเขาแลกผสมกันนะคะทุกคน คนๆเข้ากัน คนๆคนๆเลย ก็เอาไปปลูกนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ว่าอันเฮาบ่ได้มีแต่อันกระเทียมกับหัวหอมเด้อ แม่ละวานผักนำ อันนานนี่หอมป้อมนะคะละวานไปแล้วเมื่อกี้นี่แหละละวานไปแล้วแล้วก็ เอาฝุ่น
ผักหอมซีผักหอมป้อม
ปก และผักหอมซี่ผักหอมป้อมมานี่แหละค่ะเฮาก็สิปลูกผักไปนำ
กาดกับต้นโอ
นี่ค่ะตรงนี้จะเป็นนานผักเด้อ ถ้าเบิ่งผลผลิตนะคะทุกคนว่าเกษตรพอเพียงพอเพียงอีหลีของเฮานี่สิเป็นแนวใดนะคะ อย่างเช่นกระเทียมกับหัวหอมสิหัวใหญ่แท้บ่เด้อถ้าเบิ่งเด้อทุกคนจักเดือนก็แม่ได้เก็บนะ
หลายเดือนอยู่ต่อ
ประมาณ3 เดือนนะทุกคน <laughs> แต่เฮาต้องเที่ยวมาหดน้ำนะคะ หดน้ำนี่ประมาณ
ประมาณเท่าใดบุบ่ได้จำเอา
หดน้ำนี่ประมาณนั่นหดทุกมื้อปะ
บ่ละ2-3 มื้อหดเทื่อนึง
หดน้ำกับ2-3 มื้อหดเทื่อนึงนะคะทุกคน
มันหดทุกมื้อแล้วก็สิเปียกก็สิบ่หดหลายๆแล้วก็มื้อหน้าก็บ่มามันไกล
คือว่าอันสวนเฮามันไกลบ้านประมาณ2 กิโลนี่แหละค่ะ โดยประมาณนะคะ
ไกลหนทางมันไกลบ้าน
ถ้าแม่นเฮานอนนาก็สิหดซุมื้อแหละค่ะแต่ว่าเฮาไกลบ้านเฮาก็2-3 มื้อมาหดเทื่อนะคะ
เป็นจังไดหามื้อหดก็ได้2-3 มื้อหดก็ได้มันออกก่อนแต่ว่ามันต้องได้ออกเนี่ยต้องได้หดทุกมื้อละมั้ง ออกก่อน
คันมันยังบ่ออก ก็คือยังบ่ปรุงนะคะ กะมาหดซุมื้อคันมันปรุงแล้วสองสามมื้อหดเทื่อก็ได้นะคะ แต่ว่าเราต้องให้มันปรุงก่อนเนาะปรุงรากปรุงใบปรุง อย่างเรียบร้อยก่อน
ก็จะแห้งตายคาหนานนี่แหละให้นี่
ก็ซั่นมันก็สิบ่ขาดความชื้นมันก็สิบ่ปรุงง่ายนะคะ มันก็สิตายคานาน ตามระเบียบนะคะ ทุกคน ตอนนี้แดดก็สิส่งร้อนๆนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการรดน้ำนะคะ รดหลายบ่แม่
มันเปียกอยู่
รดจนมันเปียกพุ่นแล้วซั่นละว่า น้ำเราก็ตักมาแต่ในสระนี่นะจ๊ะ เห็นร่องมันมาตรงปล่องนั่นนะคะเราก็ ลงไปตักอยู่ในสระ อันนี้หมองท่าน้ำนะคะ ท่าน้ำลงมาตักน้ำไปหดโอ้ยขนาดลมซะละ นี่ค่ะ ท่าน้ำมีปลาซิวปลาสร้อยด้วยนะคะ เป็นยังต้องยกสูงๆแม่
มันค่อยออกดีแล้ว
มันค่อยออกดีค่ะ
ว่า หน้าบัวมัน เป็นจั่งใดบุมันบ่ดีด้านไหนนะที่จะไปซื้อมา
หน้าบัวมันหู้ใหญ่มาแม่
เนาะ มันห่าง
หน้าบัวมันห่าง บัวพลาสติกนะคะก็สิย่างขึ้นย่างลงสิล่ะค่ะทุกคน ถ้าแม่นสมัยตะกี้ก็ใส่หาบเอานะคะ ไม่ค้านหาบเอา สมัยนี้ก็สิหาบเพื่อกันแล้ววะนี่นะคะ ตักน้ำแบบนี้เด้อผู้ใดบ่เคยตักนะ
สิเอาบัวตั้งไว้พุ่นแล้วก็เอา คู่หาบเอา นี่โคกับบ่ได้เอามา สามรอบที่เราพัฒนานี่นะ
เศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็แบบกระเทินพร้อม
แต่ฮ้อนพวกฮ้อนราก
เมื่อมีอีหยังครบองค์ประกอบก็กระเทินแดดก็ฮ้อนมาเป็นใจมื้อนี้ โอ้
เดี๋ยวคันบ่ยกขึ้นที่มันออกไม่หน่อยนะ
อ๋อ คันมายกทรงน้ำมันออกหน่อย
มันออกขึ้นมาต่ำๆกับปวดแขนตัวเท่าเอวแล้วก็
แบบนี้นะคะทุกคน